ใผเอาเห็ดพ่องเจ้า สั่งได้เด้อ เห็ดลม เห็ดขมิ้น เห็ดหยังบ่ฮู้นั่น เห็ดลมเจ้า ล้างหื้อเรียบร้อย <laughs> เห็ดไข่ โอ้ มือเปิ้นมันหนักไง มันจับหยังมันจะใค่ได้เนี่ย มันแหลว เห็ดไข่ นี่เห็ดไข่ ไปเก็บมาตะกี้นี่เจ้า นั่นน่ะ บอกปานกับเตี่ย เก็บมาตะกี้ <laughs> ใผสนใจ๋เห็ดหยังสั่งได้เด้อ นี่เห็ดอะหยังเหลืองๆ นี่
เห็ดลมเลยบอก เห็ดบานๆ ตี้มันจะแหลวจะแหลวนี่เขาบ่เอาหรอก บ่เอาเมียมรอด มี โอ้ จะเอามันหยังอีกอะ เห็ดดีๆ มีปะเลยอย่างนั้น เอาตี้มันแข็งๆ เนาะ
นี่เห็ดจี เห็ดจีใส่เพ่
ก้านด้วยกั๋นสามคน มันไปสั่น
มาแล้วเนี่ย เออ ความมันนะ ใผเอาเห็ดลมพ่อง นี่เห็ดไข่ เออ ตี๋นมัน บ่ตะกร้ามา ตะกร้าตะกี้อะป้อ ตะกร้าตะกี้มาใส่เห็ดน้อยๆ หน่อยๆ นี่
อันนี้ของ
ใหญ่หมอนั่นน่ะ แล้ว
เอากา กะล้างแล้วหั่นนะกา
ล้างไว้นึ่ง
เออ มันจะแหลวแล้วมันเป๋นเห็ดก็แล้วมันน้อยบ่ได้
เห็ดน้อยบ่ได้แล้ว แจ่ให้มันล้างจะน้อย เตรียมจะอันจะอันก่อน ของที่ถุงเดียวก็เอาเด่น
นั่นก็แม่นหมด
ซ่านี่นะ
มันกล่าวในหัว
โอ้ ก็ว่าจะได้แน่กันครบตบบ่
แข้งขาอ่อน โอ้ มีแฮง
มาเลย มันแม่นที่นั่นกันนะนี่
เออ แหลวหมดอะ
ก็นึกว่าแกเอาอันขาตั้งไปไว้ตี้ปองปูนไปใจ้กะ เออ
ของแม่ตี้แม่ช่วยนะบัด บ่ต้องได้ลืมก็ได้นี่
สองคนแล้วล้างห้าวจะต๋าย เพราะวันนั้นเปิ้นแก๋งเห็ดอันนั้นนะ ถ้าจะมีกะขี้เปอะ
ครบสิลุกลับๆ เลย
หมดแซ่บแล้ว หมดแซ่บแล้ว
ในที่สุดก็หมดมันก็
กินกว่า กินแก๋งก็ต้มหนังแก๋ง น้ำหนัง
นี่เห็ดอะหยังก่อนี่ นี่เห็ดไข่นั่นกะ
มินไข่ เอ้ย เห็ดไข่ ไข่เหลือง ไข่เหลือง
แออัดอยู่นี่ เห็ดอะหยังบ่ฮู้นี่ ฮักเหีย ฮัก นี่ เห็ดไข่ มีเห็ดถอบตวยน่ะ
นี่เราเห็ดหยังวะเนี่ย
เห็ดไข่ เห็ดไข่ห่าน
เห็ดหมูน่ะ
สวย มีพนักงานล้าง <laughs>
มันแก่ตู้เว้ย เหมาะ
อยากกิ๋นก็ซื้อน้ำพริกมาเห็นเนาะ ต๋ำน้ำพริกคาไว้นั่นน่ะ อี่ป้อต๋ำไว้นั่นน่ะ ประจ๋ำประจัง เถิงเวลามันก็จ้ำมันนั่นกะ
เออ นั่นกะ ง่ายดี
เดี๋ยวนึ่งข้าวเอา นี่เห็ดอะหยังนี่ นี่ นี่ดู
วาย เออ
ยัง
เออ น่ะ
นี่เห็ดลมเจ้า เห็ดลม แม่น เออ แม่น เห็ดลม
โอ้
หอม
แล้วหัวน้อยนี่กั๋วกะ หัวใหญ่นี่กั๋วยุงอะ ตัวใหญ่นะ ครบมันตกมันนี่ ตายมันเหลือแผ่นเลย
ใผใค่ได้มาบ้านใผเด้อ แจกคนละดอก คนละดอก
ใส่ชื่อมานั่งคนเดียวเลย
มันนี่เอา ไข่
มันยังแตก มันจะออกมาอีกลูก
ตายละ ตายละ